เกษตรบ้านๆสวนแมกไม้มนตรา ต้นไม้นานาพันธุ์ เกษตรบ้านๆสวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราพามาดูผลไม้ชนิดหนึ่งค่ะ เพื่อนๆเคยเห็นกันไหมคะ รูปร่างคล้ายหัวใจ แต่มีขนาดที่เล็กกว่า ผลสุกมีสีเหลืองค่ะ แน่นอนค่ะ ผลไม้ชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าม่อนไข่ หรือเซียนท้อนั่นเองค่ะ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือเรียกม่อนไข่ ชาวราชบุรีเรียกว่าท้อพื้นบ้าน ชาวปราจีนบุรีเรียกท้อเขมร ชาวเพชรบูรณ์ก็จะเรียกว่าทิซ่านะคะ และในแถบภาคกลางเรียกเซียนท้อค่ะ ม่อนไข่หรือเซียนท้อ ม่อนไข่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเม็กซิโกตอนใต้ กัวเตมาลา เอลซัลวาดอร์ บราซิล แล้วก็แพร่ไปยังฟลอริดา สหรัฐอเมริกา และหมู่เกาะเวสต์อินดีสค่ะ ม่อนไข่หรือเซียนท้อ เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางค่ะ ใบบางเป็นมันที่ผิวด้านบน รูปเรียวค่ะ มีลักษณะแหลม ก้านอ่อนมีสีน้ำตาลกำมะหยี่ ดอกมีสีครีมค่ะ มีกลิ่นหอม ผลมีรูปร่างคล้ายหัวใจเลยนะคะ มีทั้งชนิดกลมป้อมและยาวรีค่ะ ผลแก่เปลือกเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลือง เนื้อผลเนื้อข้างในนะคะ จะมีสีเหลืองค่ะ ฟูและเหนียวเล็กน้อย รสชาติก็จะหวานไม่มากนะคะ รสออกหวานหวานมันๆ ในหนึ่งผลมีเมล็ดขนาดใหญ่ 1-2 เมล็ดค่ะ ม่อนไข่จะปลูกได้ดีในประเทศที่มีเขตร้อนนะคะ แต่ดินต้องระบายน้ำได้ดีเช่นกันค่ะ หากปลูกบนที่อากาศหนาวเย็นนะคะ การเก็บเกี่ยวก็จะประมาณเดือนธันวาไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ แต่ถ้าปลูกที่ราบจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ในเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนกันยายนค่ะ สำหรับการขยายพันธุ์นะคะ ก็สามารถขยายพันธุ์ได้ทั้งการเพาะเมล็ดและการตอนกิ่งค่ะ ผลที่เรานำมาทานนะคะ เนื้อของม่อนไข่ก็จะอุดมไปด้วยวิตามินซี ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง ช่วยป้องกันเลือดออกตามไรฟันค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีไนอาซินและเบต้าแคโรทีนสูงค่ะ มีประโยชน์ในการช่วยชะลอความแก่อีกด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้พามาชมเซียนท้อค่ะ เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่องเกษตรบ้านๆเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เกษตรบ้านๆลาไปก่อน สวัสดีค่ะ